สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้พามาสวนอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ทางเข้าสวนของเรา ต้นจันผาค่ะ จันผา อันนี้ต้นล่ำซำค่ะ คุณผู้ชม ต้นล่ำซำ ไปซื้อต้นผลไม้นี่แหละค่ะ แล้วเขาแถมมาบอกต้นล่ำซำค่ะ ปลูกไว้เนาะ ไม้มงคลค่ะ อันนี้คือต้นมะม่วง อาร์ ทู ที่ลูกสีม่วงนั่นแหละค่ะ ไม่ติดลูกเพราะว่าอะไรนี่ค่ะ ปลูกอยู่ใกล้ มะม่วงเอ่ยอะไรนะ หน่อไม้กิมซุง รากเขาขึ้นมาถึงบนนี่แหละค่ะ คุณผู้ชม รากไผ่เนี่ยเยอะมาก ไผ่เนี่ยปลูกใกล้อะไรก็ไม่ได้ เพราะว่ารากรากไป ทำให้ดินแน่นค่ะ นู่นป่าทุเรียนนู่นก็ดินแน่นหมด พ่อบ้านเลยจะขุดออกสักสองแถว เพราะว่าไปรบกวนทุเรียนค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เอาไว้ปลูกกระท่อมน้อยค่ะ ยังไม่ได้ปลูก ยังไม่ได้ปลูกค่ะ คุณผู้ชม ทำอะไรก็ต้องรองบประมาณค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รอเงินค่ะ ทำไปเป็นขั้นตอน ทำอะไรก็ต้องทำไปตามขั้นตอนค่ะ อ่า อันนี้ ชวนชมของเรา นี่ค่ะ ชวนชมนี่ก็ เราได้มาฝักเดียวนี่เรามาเพาะนี่ ดอกนี่ก็จะมีหลายสีมากเลย ต้นนี้เป็นสีอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ สีสวยมาก ต้นนี้สีสวยมากกว่าต้นอื่น นี่ค่ะ แล้วก็ต้นเขาก็สวย อันนี้ต้นจันผาค่ะ อันนี้ต้นจันผาออกดอกแล้วค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ถ้าออกดอกอย่างนี้แล้วเขาจะเป็นลูกของเขาค่ะ แล้วถ้าลูกแก่แล้วเก็บ ไปเพาะขึ้นดีมากๆ จันผาขึ้นดีมากค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชม ชวนชมค่ะ ชวนชมนี่ ไม่ต้องการน้ำมาก นี่ไม่ได้รดน้ำหรอกค่ะ คุณผู้ชม เมื่อก่อนเราก็เดินสายยางนี่ค่ะ เวลา ปั๊มน้ำมาเราก็จะเปิดให้เขาบ้างเป็นบางครั้ง แล้วทีนี้น้ำในสวนนั้นมันไม่พอก็ไม่ได้เปิดใส่ให้เขาหรอก นี่ค่ะ ต้นชวนชม ชวนชมจันผาค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้จะเป็นสีนี้ เดี๋ยวย้อนมาดูต้นนี้ก่อน นี่ค่ะ ต้นนี้จะเป็นสีนี้ค่ะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฝักของเขาถ้าฝักเก๋ๆนี่ก็เอาไปเพาะได้ขึ้นดีดี เป็นชนชมโบราณค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ สระของเราก็เอาบัวเนาะบัวหลวงนั่นแหละมา ปลูก มันก็มีดอกมีเม็ดขึ้นดีมากๆค่ะ คุณผู้ชมเต็มนั่นค่ะ เต็มสระนู่นค่ะ ปลาก็เป็นปลาทับทิมค่ะ คุณผู้ชมปลาทับทิม น้อยค่ะ ตัวไม่ค่อยใหญ่เพราะเราไม่ได้เลี้ยงอาหารค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาติ เข้าพรรษาเริ่มออกดอกดีแล้วค่ะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ พามาชมอีกแล้วค่ะ ต้นเข้าพรรษาสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันสวนจะขุดไปปลูกแถบนู้นบ้าง แถบ ต้นชนชมบ้างค่ะ นี่ค่ะ มันแล้งเนาะคุณผู้ชมค่ะ แล้งถ้าฝนตกดีนี่หน่อจะขึ้นเยอะแล้วก็ออกดอกดีดีดอกก็จะยาว นี่ค่ะ อันนี้ก็มะยงชิดนี่ก็ไม่ติดลูกหรอกเพราะว่ารากไผ่ขึ้นมาเต็ม ปลูกไว้เพื่อเราปลูกบ้านน้อยกระท่อมน้อยเราจะให้ความ ร่มเนาะร่มรื่นร่มเงาอันนี้เป็น ดอกปีบค่ะคุณผู้ชมอันนี้ดอกปีบ ถ้าเขาเป็นดอกเขาจะเป็นพวงๆค่ะ ปลูกไว้เพื่อความสวยงามด้วยร่มเงาด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ดูกระท่อมน้อยกอยใจค่ะนี่ค่ะ กระท่อมน้อยพอได้หลบฝนหลบแดดค่ะคุณผู้ชม กระท่อมน้อย ยังไม่ได้ย้ายขึ้นมาข้างบนค่ะเพราะว่าข้างบนนี่ เราเพิ่งขุดดินขึ้นมาเนาะขุดสระ เอาดินขึ้นมา เมื่อก่อน น้ำจะเอ่อขึ้นมาเลยค่ะคุณผู้ชมน้ำลงมาจากเขาเอ่อมามันจะท่วม ท่วมไปถึงนู่นค่ะตีนบันไดแล้วก็แฉะ แล้วการที่ว่าเรามาสวนอยู่สวนเนาะมัน ถ้ามันแฉะมันก็ ไม่สะดวกสำหรับเราก็เลยถมดินขึ้นค่ะคุณผู้ชมแล้วเราก็จะย้ายกระท่อมน้อยกอยใจของเราเนี่ยขึ้นไปค่ะ ยังไม่ทันได้ย้ายเพราะว่าทำไปตามขั้นตอนค่ะ กระท่อมน้อยพอได้หลบแดดหลบฝน พอจุนครับ เออกบกบ
นี่ไง
เขียดลูกเขียดปะไป
ใจกัน
ไปลูกไปมาทางนี้ลูก มา มาถึงจับแมงผู้แมงผู้ต่อยมือ มามาลึกมามามา มาเร็ว มาเร็ว มาเลาะสวนชมสวนยามเย็นอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม สวนเดิมๆค่ะ แล้งค่ะ ฝนไม่ตกเลยตก เมื่อสองสามวันที่แล้วก็ลินลินเนาะดินก็ไม่เปียก มามาชมสวนพามาชมสวนอีกแล้วค่ะ ทุเรียนมูซานคิง ไปดูข้อมูลไปหาข้อมูลมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ลูกเขาก็ติดดีติดง่ายกว่าหมอนทองแล้วก็ลูกนึงประมาณสองกิโล เนื้อ เหนียวมันหวาน เขาว่ามาเราก็ว่าไปเนาะ มูซานคิง ซื้อมาสองต้นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเอามาใหม่เดี๋ยวจะไปซื้อมาใหม่ปลูกที่ว่าง ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ครับผมครับผมฟอร์จูนจับครับผมฟอร์จูนจับเขียดได้ เอามันตายแล้วเหรอลูก
ไม่ไม่ใจอ่ะ
อ๋ออันนี้ก้านยาว อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันบ่อยๆอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ทุเรียนก้านยาวมีหนึ่งต้นค่ะ
ไม่ใจเหรอ
อันนี้ เขาคงจะสมบูรณ์ของเขาแล้วดูใบแบบใบสวยมากเลย ใบสวยต้นสวยกิ่งก้านสาขาสวย แล้วก็ตำแหน่งที่เขาอยู่นี่ก็ดีค่ะนี่ค่ะ เป็น กระทะคว่ำดีมากๆนี่ค่ะ
Go
ต้นนี้คงจะไม่รอดค่ะ
ไปไปตกตกตก
ต้นท้อเนี่ยคงจะไม่รอดแห้งมากเลยคงไม่รอด
เองมากด้วยเองมากด้วย
แห้งมากเลยแห้งมากเลยไหนพี่ได้อะไรนี่ไหนดูสิ โอ้โหมันตายไหมเนี่ยไม่ตาย
ไม่ใจเหรอ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูกหันมาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสิลูก ฟอร์จูน สวัสดีคร
ไปัแล้วกิ๊กก็
บ
อะไรกิ๊กก็กดไ
ไหน เขียด เขียดอืม
เกลียดเหรอ
ครับ
เออเอาไปดิ้งกันไปแล้วอ่ะ
อืม ครับผม
อะไรต้องไปอะไร ก็ตาป้ามัน
อ่า อะโวคาโดน้อยอะโวคาโดน้อยนี่
อารมณ์บ้านน้อย
ครับเขาอยู่ในถุงแล้วก็ไม่เหี่ยว
ไม่เงียว
ครับผม
ไม่เงียวอ่ะ
ไม่เหี่ยวเลยใช่ไหมเพราะว่ายายปลูกใส่ถุงดำมาแล้ว
เงียวเงียว กูจะอะไรเลยมันกูจีน้ำอ่ะ
ครับ นี่ไงมูซันคิงหนึ่งต้นอยู่ตรงนี้ไง
ไม่รู้จี จีน้ำ จี
อ่า
น้ำเดียวจีตะมู
สีน้ำเงินสแลมสีน้ำเงินครับผม
ก็ไปอ่ะ
ครับ
ก๊อกไปที่ก๊อกก๊อกยังไง ก๊อก
แห้งแล้งเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
เป็นอะไรอ่ะ
พามาชมอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงอกล่องอกล่องทองค่ะ มะม่วงอกล่องนี่ไม่ค่อยติดลูก ปีนี้ติดไม่กี่ลูกเองค่ะนี่ค่ะ แต่ต้นเขาสวยมาก ต้นสวยกิ่งก้านสาขาดีมากๆ ปล่อยเข้าไปลูกปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปให้เขาโดดไป ให้ก็เออเออโดดไป มาดูเงาะ พาชมอยู่อย่างนี้แหละค่ะอัปเดต นี่ค่ะเงาะเงาะต้นนี้ต้นสมบูรณ์มากเลยค่ะคุณผู้ชมปีปีหน้านี่คงจะติดลูกแล้วล่ะ เพราะว่าต้นเขาสมบูรณ์มากเลย เงาะอำเภอคลองลานที่เขาปลูกก่อนเขาเก็บขายแล้วค่ะ เงาะอำเภอคลองลานลูกเล็ก กรอบหวานล่อน โซนนี้เป็นพริกค่ะคุณผู้ชมเป็นพริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยงทำราวให้แล้ว มันแล้งเนาะทีนี้เราก็ รักษาเอาดูแลเอา ดูสิคะความแล้งใบเป็นโรคเลยใบเป็นโรคคือใบขาวๆนะคือเขาเป็นโรค อันนี้ข้างสระก็ปลูกมะม่วงรอบรอบรอบไว้หมดอันนี้เป็นเพชรบ้านลาดตรงหน้านู้นเป็นฟ้าลั่น ค่ะ มะม่วงกระปลูกผสมผสานค่ะคุณผู้ชม มะม่วงกระปลูกผสมผสาน ปลูกไว้เพื่อ ใจของบ้านสวนนะอยากกวนตากแล้วก็ขายมะม่วงที่ว่าส้มแผ่นนั่นแหละ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ รอดอยู่สามต้นซื้อมาสิบเหลือรอดสามนี่ค่ะ อันนี้คงจะรอดแล้วล่ะดูสิคะแต่กิ่งก้านสาขา ถ้าแบบนี้ปลูกได้หนึ่งปีแบบนี้บำรุงได้แล้วค่ะ นี่ค่ะบำรุงใส่ ขี้วัวใส่ปุ๋ยได้ละเพราะว่ารากเขาเดินดีแล้วแหละ เขาคงไม่ตายแล้วแหละ คิดเองเนาะ คิดว่าเขาคงไม่ตายแล้วแหละ ปีแรกนี่เราก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายกลัวเขาตายค่ะ นี่ค่ะ ตรงนู้นเป็นที่ของญาติกันนี่แหละปลูกมันสำปะหลัง ถัดไปนู่นจะทำสวนผสมผสานเหมือนกันนี่แหละ แต่เขาไม่ปลูกไปเรื่อยๆเหมือนเราค่ะเขาปลูกกล้วยบนนู่น แบบความไม่พร้อมนี่แหละ บ้านสวนนี่ก็ซื้อ ต้นพันธุ์เนี่ย ซื้อมาปีละ สิบต้นยี่สิบต้นคือปลูกเรื่อยๆนี่ปลูกมา ตั้งแต่ปลูกผลไม้มานี่ก็ สามปีสี่ปี เราซื้อมาปลูกเรื่อยๆเราไม่ได้ปลูกทีเดียวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า เราจะปลูกต้นผลไม้ช่วง ฤดูฝนเริ่มต้นฤดูฝน เงินก็เรามีก็ไปใช้อย่างอื่นเนาะนู่นนี่นั่นแล้วก็แบ่งมาซื้อ แล้วก็มาปลูก ปีหลังมาก็ซื้อมาปลูกอีกแต่ปีนี้เต็มแล้วค่ะปลูกเต็มละ แล้วก็จะซื้อมาปลูกแซมเรื่อยๆ ปลูกแซมไป นี่ค่ะพ่อบ้านมามุงสแลมให้แล้วค่ะ ที่ปลูกทุเรียนไว้เนาะนี่ค่ะ เป็นสแลมสีน้ำเงินค่ะเพราะว่าบ้านสวนหมดเงินกับสแลมเนี่ยปีนึงเนี่ย เป็นปีละสองม้วน เพราะว่าบ้านสวนชอบสแลม <laughs> ซื้อจะทำอะไรก็ซื้อสแลมมาซื้อสแลมมาบางทีเราลื้อแล้วก็ม้วนใส่ถุงปุ๋ยไว้ แล้วก็ ทิ้งกองไว้ตรงนู้นทีตรงนี้ทีนี่ค่ะพ่อบ้านเอามาทำงี้ เอามามุง มุงให้ ต้นผลไม้เลยไม่ต้องซื้อเลยค่ะ บ้านสวนซื้อสแลมทุกปีนี่ค่ะ อันนี้เป็นหมอนทองค่ะ ครับครับผมมานี่ออกมาลูกมามามาพาดูสิพาอู้ไหนอันนี้ เป็น
เจ๊งหนึ่งหนึ่ง
เป็น มะละกอแขกนวลค่ะกินดิบก็ได้กินสุกก็ได้
กินกินได้
ครับผมกินสดก็ได้ตำส้ม ตำส้มจะกรอบสุกก็จะหวาน
กบ
ถ้าฮอลแลนด์นี่ตำส้มไม่ได้จะเหนียวก็เลยต้องปลูกแขกนวล
ไป
ครับ นั้นต้นอะไรครับ พี่พี่ฟอครับต้นอะไรต้นทุเรียน
ต้องก็ยัง
ครับผม
ต้องยังอีกแล้ว
โอ้ ตรงนู้นต้นทุเรียนอีกแล้ว อืม พี่อย่าไปจับมันนะครับรากมันจะคอนครับ ครับผม ครับ
ก็ไปดิ
ครับ
ไปก็ไป
อ่าอันนั้นขาครับผมขา ขา
ก็ไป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 
ครับ อู้ไปดูเงาะสิตาปลูกเงาะไว้ไหน
ตาปุกก็
ครับผมมานี่มานี่เงาะเงาะเงาะ
ตาปุก ตาปุกมึงอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ต้นลำไยเงาะต้นลำไยซื้อต้นลำไยมาหนึ่งต้นนี่ค่ะ
ทำไง
ต้นลำไย ปลูกแล้ว กระท้อนวันนั้นก็เอาไปสิบห้าโลยังเหลืออยู่ โซนนั้นเป็นผักชะอมค่ะคุณผู้ชม ผักชะอม ผักชะอมนี่ปลูกครั้งเดียวค่ะ
จิบจิบกงกังจิบกงกัง จิบ
ไปลูกไปฝนตกแล้วฝนตกแดดออก ไม่เอาลูกไม่เอาไม่งองแงนะครับ
จิบกงกังจิบกง
ฝนตกค่ะคุณผู้ชม
จิบบัก
อ่าแดดออกฝนตกแดดออก
จิบบัก จิบบักกงกัง
ฟอร์จูนงองแงแล้วค่ะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ที่บ้านของ